วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย มโนธรรมคือการชี้นำที่ดีที่สุดในการฝึกฝนคุณธรรม ประเด็นที่ ห้า ฝึกฝนภายในของตน ภายนอกช่วยเหลือทั่วหล้า คือเคล็ดลับการฝึกปฏิบัติสู่ความผาสุก การสั่งสมคุณธรรมคือการสำรวจมโนธรรมที่ไม่แปดเปื้อนความทะยานอยาก ยึดติด และลำเอียง มีคุณธรรมย่อมเจริญรุ่งเรือง ไร้คุณธรรมย่อมดับสูญ คือสิ่งที่เรารับรู้ร่วมกันทางประวัติศาสตร์ การสั่งสมคุณธรรมและเข้าใจเต๋าคือเส้นทางสู่ความผาสุกที่มนุษย์ต้องผ่าน วิธีการคือต้องฝึกฝนทั้งภายนอกและภายใน หมายความว่าการฝึกฝนภายในคือจิตผ่องใสลดกิเลสและรวบรวมสมาธิ การฝึกฝนภายนอกคือรักเมตตาทำความดีและสร้างนาบุญให้มากหลาย ซึ่งในสองสิ่งนี้การฝึกฝนภายในคือพื้นฐานและเป็นหัวใจหลัก การเข้าใจเต๋าต้องเข้าสู่ภายในก่อน แล้วจึงออกสู่ภายนอก ต้องออกจากโลกโลกีก่อน แล้วจึงเข้าสู่โลกโลกี เปรียบเสมือนตัวดักแด้ที่ต้องปิดรังไหมก่อน แล้วจึงเจาะจากภายในออกสู่ภายนอก จึงเปลี่ยนจากตัวดักแด้กลายเป็นผีเสื้อ การเข้าสู่ภายในและออกจากโลกโลกี คือการรวบรวมพลังไปเข้าใจเต๋าจากมูลราก โดยการฝึกฝนความไม่มี ส่วนการออกสู่ภายนอกและเข้าสู่โลกโลกี คือการปลดปล่อยพลังงาน กลับไปสั่งสมคุณธรรมจากการดำเนินชีวิต ด้วยการฝึกฝนความมี การเข้าและออกนี้ไม่ลำดับที่แน่นอนตายตัว การฝึกปฏิบัติควรฝึกฝนหลายด้านไปพร้อมกัน กล่าวโดยสรุปคือ ภายในฝึกฝนจิตตน ภายนอกช่วยเหลือทั่วหล้า การสั่งสมคุณธรรมในโลกโลกี คือวิธีที่ช่วยเสริมให้เข้าใจเต๋า ทั้งยังเป็นวิถีแห่งความเมตตา ในการข้ามฟากและเปลี่ยนแปลงตนเองอีกด้วย แม้จะกล่าวว่าการสั่งสมคุณธรรมคือวิธีการช่วยเสริม แต่กลับมีบทบาทที่สำคัญมาก เพราะคุณธรรมที่สั่งสมไว้ทั้งหมดคือเสบียงในการเข้าใจเต๋า แม้คุณธรรมเป็นผลิตผลของความมี แต่มีเพียงคุณธรรมล้ำลึกเท่านั้น จึงจะสามารถหล่อเลี้ยงมูลรากเต๋าได้ คุณธรรมเปรียบเสมือนดอกบัว ที่เกิดจากโคลนตม แต่ไม่เปื้อนโคลน มิเพียงมีความจริง ความดี และความงามสูงสุด ในการช่วยเหลือโลกโลกีได้ ทั้งยังเป็นพื้นฐานของการก้าวข้ามโลกโลกีในท้ายที่สุดอีกด้วย การสั่งสมคุณธรรม คือการสำรวจอย่างจริงใจ สำรวจอะไร สำรวจมโนธรรมที่ไม่แปดเปื้องความทะยานอยาก ยึดติด และลำเอียง มโนธรรมนั้นถือกำเนิดจากพลังเต๋าที่บริสุทธิ์ที่สุด ที่ปฏิบัติตามฟ้าดิน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มโนธรรมของฟ้าดิน ผู้ที่สำรวจเห็นมโนธรรมได้ตลอดเวลา ในระดับความมี นับว่าโดดเด่นไม่แพ้ใคร ทุกคนล้วนมีมโนธรรม แต่มโนธรรมของผู้คนจำนวนไม่น้อย มักถูกความทะยานอยาก ยึดติด และลำเอียงบดบังไว้ นี่คืออวิชชา คำว่าอวิชชา มิใช่ความผิดปกติทางกาย แต่เป็นความหลงผิดของจิตวิญญาณ ซึ่งมิได้ก่อเกิดขึ้นภายในวันสองวัน แต่เป็นการก่อเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวจากภาวะจิตที่ขาดความดี ขาดการฝึกฝนจริง การสำรวจมโนธรรม คือกระจกเงาบานหนึ่ง ผู้ที่มองไม่เห็นมโนธรรม คือนักเดินทางที่หลงทาง ที่เดินออกห่างจากความสุขไปเรื่อยๆ พวกเขาล้วนเป็นคนน่าสงสาร การสัมผัสถึงมโนธรรมของตนได้ การปฏิบัติตนและจัดการปัญหาจะอิงหลักธรรมชาติ และเป็นไปตามน้ำใจของมนุษย์ นี่คือวิธีฝึกฝนคุณธรรมที่ง่ายที่สุด คุณธรรมคือมาตรฐานสูงสุดของโลกโลกี มีคุณธรรมที่มาจากมโนธรรมคอยขับเคลื่อน โดยไม่พึ่งพาการรักษาให้คงอยู่ และกระตุ้นจากภายนอก บางคนไม่ได้ฝึกปฏิบัติ แต่เขาก็ไม่เคยทำผิดต่อมโนธรรมของตน ดังนั้น ความประพฤติที่มีคุณธรรมของเขาหนาแน่นกว่าคนที่ฝึกปฏิบัติด้วยปากเสียอีก มโนธรรมคือการชี้นำที่ดีที่สุดในการฝึกฝนคุณธรรม คำกล่าวที่ว่าให้เชื่อฟังการชี้นำจากจิตภายใน คือการฝึกปฏิบัติตามคำเรียกร้องของมโนธรรม อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบเก้า